ก็คือไม่รู้จะเรียกชื่อไอ้เจ้าตัวนี้อุปกรณ์ตัวนี้ว่ายังไงนะครับขอเรียกว่า เจ้าตัวเตือนน้ำล้นก็แล้วกัน ช่อง My Modify สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ เตือนน้ำล้นนะครับ ก็ผมขอ ก็คือไม่รู้จะเรียกชื่อไอ้เจ้าตัวนี้อุปกรณ์ตัวนี้ว่ายังไงนะครับขอเรียกว่า เจ้าตัวเตือนน้ำล้นก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันช่วย ชื่อก็บอกนะครับว่าเตือนน้ำล้นนะครับก็มันช่วยเตือนเวลาเราเปิดน้ำทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับอย่างว่าพ่อบ้านแม่เรือนนะครับคืออยู่ในบ้านบางทีเราเปิดน้ำใส่อ่างใส่ตุ่มใส่กระมังแบบเนี้ยนะครับเสร็จแล้วก็เปิดทิ้งไว้ไปนั่งดูทีวีไปเล่นโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆเพลินนะครับสุดท้ายแล้วน้ำก็ล้นก็สิ้นเปลืองน้ำนะครับแต่วันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้มันสามารถที่จะเตือนว่า น้ำนะครับล้นแล้วน้ำถึงระดับไหนอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะช่วยเตือนได้การเตือนของมันก็คือจะมีเสียงนะครับเสียงดังออกมานะครับทำให้เรารู้ว่าอ๋อน้ำถึงระดับกึ่งถังแล้วน้ำถึงระดับ ปากถังใกล้จะเต็มแล้วแบบเนี้ยนะครับก็เจ้าตัวนี้ ผมเคยก็คือผมทดสอบดูแล้วก็รู้สึกว่ามันใช้การได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับอุปกรณ์ก็คือมีแค่นี้นะครับมีแค่ไอ้เจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับกล่องสี่เหลี่ยมข้างในมันก็จะมีแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีสายพ่วงออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นแผ่นทองเหลืองนะครับ คือระบบการทำงานผมก็ไม่ทราบนะว่ามันทำงานแบบไหนนะครับก็สังเกตคือเท่าที่ผมสังเกตเห็นก็คือมันมีต่อสายไฟออกมาจากเจ้าตัวเครื่องอยู่2เส้น มันน่าจะประมาณว่า ถ้าน้ำคือน้ำมันเป็นตัวเชื่อมไฟได้นะครับมันเป็นชนวนไฟ นะครับถ้า มีน้ำนะครับมีน้ำอยู่บริเวณรอบๆนะครับมันก็สายไฟมันก็น่าจะเชื่อมอันนี้ตามความเข้าใจของผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาสาธิตกันนะครับ นะครับ สมมตินะครับสมมติผมก็มีน้ำอยู่ใช่ไหมครับสมมติเราเปิดน้ำใส่กระมังนะครับ <coughs> คือเวลาใช้นะครับเรา ก็สามารถที่จะวางก็คือเอาเจ้าตัวปลายตรงเนี้ยที่เป็นทองเหลืองเนี้ยนะครับเราวางแนบลงไปในถังเวลาใช้ก็ง่ายๆแค่เรา วางเจ้าตัวปลายทองเหลืองเนี้ยลงไปเสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับเปิดสวิตช์ ดันไปข้างบน คือตอนนี้เริ่มทำงานละ นะครับตอนนี้เริ่มทำงานละสมมติเรา เปิดน้ำนะครับเปิดน้ำขึ้นมาจนถึงระดับหนึ่งนะครับมันก็จะมีเสียงดังขึ้นมา สังเกตไหมครับ มันก็จะมีเสียงดังออกมาแบบนี้ นะครับ มันก็จะมีเสียงดังออกมาแบบนี้นะครับ นะครับ ก็ ส่วนความดังนะครับ ก็อยู่ที่แบตเตอรี่ของเรามันแบตเตอรี่ไฟแรงไม่แรงอยู่ก็คืออยู่ข้างในนี้นะครับ ดังนั้นแล้วอันนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ เตือนนะครับ เราอาจจะเอาไปใส่ ในโอ่งหรือว่าเอาใส่ในถังก็ได้นะครับ เราหย่อนลงไปเสร็จแล้วเราก็เปิดค้างไว้ ทีนี้เราก็ไปทำงานอะไรต่างๆของเราคือในบ้านนะครับ เสียงมันก็จะดังเฉพาะบริเวณข้างๆห้องหรือว่าอยู่ในบ้านนะครับ ไกลมากเป็น 30-40 เมตร อันนั้นก็ไกลเกินไปเสียงก็คงไม่ดังถึงขนาดนั้นนะครับ เราก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านนะครับ หรือว่าเราเอาไปใช้ ในสำนักงาน หรือว่าเราเอาไปใช้ใน ทุ่งนาที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่นั่น มีน้ำนะครับ เราต้องการ คือมันจะทำงานกับน้ำนะครับคือถ้าเราจุ่มลงไปอ่ะคือมันเจอน้ำนะครับ มันก็จะทำงานแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้ ง่ายๆ ใช้ง่ายๆนะครับ สังเกตไหมครับ ตอนนี้ทำไมเสียงดัง เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ นะครับ มันมีน้ำติด มันมีน้ำเกาะอยู่ ก็คือ กระแสไฟมันน่าจะเชื่อมหากันนะครับ เราก็อาจจะเช็ดนะครับ เช็ดให้แห้งๆ เช็ดให้แห้งๆนะครับลองเปิดดูซิ อ๋อยังก็คือแสดงว่ามีคือยังมีน้ำเกาะอยู่เมื่อกี้นะครับ <coughs> อันนี้ก็คือ เป็นเจ้าอุปกรณ์นะครับ ก็คือตัวเล็กๆนะครับ เล็กกว่าฝ่ามือเนาะนะครับ เวลาใช้เราก็จุ่มลงไปนะครับ จุ่มน้ำลงไป ก็คือเราอาจจะเอาแปะไว้ตรงขอบถังก็ได้นะครับ แปะไว้ตรงขอบถัง วิธีใช้เราก็อาจก็คือแค่หย่อนลงไป หรือว่าอาจจะหากาวมาติดนะครับ พอน้ำเราเปิดน้ำใส่ถังนะครับ น้ำมันขึ้นมานะครับ มันเจอน้ำป๊บนะครับ มันก็จะเริ่มทำงานเลยแบบนี้นะครับ เวลาปิดก็ปิดแค่นี้นะครับ กดลงข้างล่างแค่นี้นะครับ <coughs> ภายในนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะภายในเนาะ ตรงนี้จะมีแบตเตอรี่นะครับ มันจะทำงานได้ด้วยก็คือต้องมีพลังงานเนาะ ตรงนี้นะครับเราลูดมาด้านนี้นะครับ เราก็ลูดมา ค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะครับ รูดมานะครับ คือมันเป็นถ่านแบบนี้นะครับก็ ใช้ถ่าน9โวลต์ นะครับใช้ถ่าน9โวลต์ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ก็ถ่านในลักษณะนี้นะครับก็มีขายทั่วๆไปนะครับตามท้องตลาดเนาะ เวลาใส่เราก็มันจะมีบอกเนาะนะครับตรงนี้จะมีด้านนี้ ตัวบวกนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ เวลาเราใส่ขั้วเราก็ใส่ให้ตรงนะครับจุกเล็กๆตรงนี้คือขั้วบวก ไอ้ที่บานๆจุกใหญ่ๆตรงนี้คือขั้วลบนะครับเวลาใส่นะครับบวก กับบวกก็ใส่ให้ตรงขั้วแค่นี้เองนะครับเสียบลงไปจบนะครับ แล้วก็ฝาปิด ครับ แค่นี้นะครับ ถ้า ถ่านหมดเราก็เปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับง่ายๆ ก็ อันนี้ก็คือ มา สาธิตนะครับก็คือ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกเจ้าตัวนี้ว่าอะไรนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีใครใช้กันนะครับวันนี้รู้สึกว่ามันแปลกดีนะครับก็เลยเอามา นำเสนอให้ดูนะครับ เอามานำเสนอให้ดูนะครับอีกรอบหนึ่งเนาะ นะครับอีกรอบหนึ่ง เราเปิดก่อน อ๋อแสดงว่ามันยังมีความชื้นอยู่ แสดงว่ามันยังมีความชื้นอยู่นะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองหาผ้ามาเช็ดนะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาทิชชู่ซับๆดูเนาะ เพื่อความชื้นจะ แห้งลงนะครับ ก็คือ ซับ เป็นประเภทของเหลวประเภทน้ำเนาะ นะครับมันจะทำงานได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะ อย่างเช่นแม่บ้านเนาะนะครับแม่บ้านที่มักจะเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วก็กลับมาดูอีกทีหนึ่งโอ้น้ำคือลืมปิดน้ำอ่ะนะครับเราเปิดน้ำทิ้งไว้แต่ก็ไม่แนะนำนะครับเวลาใช้เราหย่อนลงไปนะครับเปิด เวลาเราใช้แล้วเราก็ออกจากบ้านอันนี้ก็คือไม่แนะนำนะครับมันไม่ได้เตือนแบบออนไลน์ขนาดนั้นนะครับก็คือมันจะมีเสียงดังออกมาเตือนนะครับก็เวลาเราอยู่ในบ้านนะครับเราอาจจะทำงานเพลินๆ ในบ้านแล้วลืมปิดน้ำอย่างเงี้ยนะครับน้ำเต็มแล้วก็ลืมอย่างเงี้ยนะครับก็รู้สึกว่าใช้ได้ผลดีนะครับอ่ะอันนี้คือผม เช็ดให้มันแห้งเนาะทีนี้เราลองเปิดดูนะครับว่าเสียงจะดังไหมนะครับรู้สึกว่าภาพไม่ค่อยจะโฟกัสเท่าไหร่ นะครับลองเปิดดูครับ แสดงว่ามันแห้งแล้วนะครับก็คือไม่มีเสียง นะครับแห้งละไม่มีเสียง ทีนี้ ตอนนี้ผมเปิดนะครับ มันมี on off เนาะนะครับกดขึ้นไปคือ on นะครับเราลองจุ่มดูนะครับ สมมติน้ำขึ้นมาละนะครับน้ำก็จะเต็มละนะครับมัน แค่นี้เองนะครับ น้ำเต็มปุ๊บเราก็ ปิดน้ำนะครับให้เรารู้ว่าอ๋อน้ำเต็มแล้วหรือว่าน้ำขึ้นมาถึงระดับที่เราต้องการแล้วอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์เนาะสำหรับเวลาเราอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในสำนักงานต่างๆก็ใช้เจ้าตัวนี้ในการเตือนนะครับน้ำล้นอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอุปกรณ์เล็กๆเราสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้ได้ในบ้านได้นะครับส่วนสายแบบนี้หรือว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับตรงปลายตรงเนี้ย เราคือมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกเนาะเพราะว่าอย่างสายมันก็งอไปงอมาเราอาจจะเอาไปยึดกับไม้ติดกับไม้นะครับมันจะได้แข็งๆเนาะนะครับแล้วก็ใช้ไม้หย่อนลงไปในถังอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้เนาะนะครับมันก็จะได้คงทนถาวรนะครับ ตรงนี้เขาก็ใช้การบัดกรีนะครับตรงนี้ นะครับขั้วสองขั้วนี้นะเขาก็ใช้การบัดกรี ถ้าหากว่ามันขาดเราก็บัดกรี เชื่อมต่อใหม่ได้นะไม่มีปัญหานะครับ สายก็ให้ยาว ประมาณเท่าที่ผมดึงตอนนี้นะ ประมาณเกือบ1เมตรนะครับไม่น่าถึง1เมตร นะครับเกือบ1เมตรนะครับประมาณ2ฟุตกว่าๆไม่ถึง3ฟุตนะครับอันนี้คือความยาวของสายนะครับน้ำหนักก็น่าจะ ประมาณ100-200 กรัม ประมาณนี้นะครับประมาณ100กว่ากรัม นะครับเบาๆนะครับเบามาก นะครับเบามาก ความยาวก็คือผมไม่ได้มีไม้บรรทัดเนาะ <laughs> ความใหญ่ของมันก็3 นิ้วแบบนี้นะครับอันนี้ผมวัดให้เลยนะ3 นิ้วแล้วก็ความยาวก็ เท่าไหร่ครับ <laughs> อันนี้ผมวัดง่ายๆเลยนะแค่นี้นะครับเล็กๆนะเป็นตัวเล็กๆแต่เสียงดังมากไอ้เจ้าตัวนี้นะ <laughs> นะครับ ส่วนยี่ห้อเหรอครับผมไม่ทราบครับ <laughs> ตรงนี้มันเขียนว่า AIBLI นะครับ ข้างหลัง ก็ไม่มีอะไรครับ ข้างหลังก็ไม่มีอะไร มีแค่สวิตช์ปิดเปิด นะครับก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้ ถ้าใครรู้จักหรือว่าเรียกชื่อเจ้าตัวนี้ถูกก็ช่วยคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้ นะครับ ก็มันรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ดีนะครับก็เลยเอามา นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปยังไงก็ มีของดีๆใหม่ๆแบบนี้นะครับผมก็มานำเสนอให้ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเตือนเนาะเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็เอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับยังไงกดติดตามนะครับขอบคุณครับ